สวัสดีครับวันนี้พบกับคาบเรียนนะครับ วิชาภาษาไทยนะครับสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นตอนจบนะครับของเรื่องรามเกียรติ์นะครับ เทปเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับโอ้โหยาวนานเหลือเกินนะสำหรับตอน 4 ตอน 4 คลิปที่ผ่านมาโค้ชก็พูดถึงเนื้อเรื่องนะครับ เราคุยกันเรื่องเนื้อเรื่อง กับตอนเริ่มต้นของเขามา 2 อาทิตย์ เต็มๆนะครับ นะเริ่มตั้งแต่หนุมานไปเจอกับ หนุมานเนี่ย เผลอพลาดนะครับ ให้พระรามถูกจับตัวไปได้โดยยักษ์ตัวหนึ่งชื่อมายาลาบถูกไหมแล้วมายาลาบก็ทำไม ก็เอาพระรามไปขังไว้ที่ใต้คุกเมืองบาดาลนะครับ เป็นเมืองของตัวเองนั่นแหละนะครับ เสร็จปุ๊บก็ทำไม มีเหตุการณ์ให้หนุมานต้องไปตามพระรามกลับมานะครับ ก็ไปเจอกับลูกชายเขาคือมัจฉานุที่เป็นลูกบุญธรรมนะครับ หรือลูกที่เก็บมาเลี้ยงของเจ้ามายาลาบนะครับ มัจฉานุก็ต่อสู้กันไปกับหนุมานสู้สู้สู้กันไปสู้ไปสู้มาเสร็จปุ๊บรู้ความจริงว่าอ้าวหนุมานคือพ่อนะครับ ก็ทำการปล่อยหนุมานไปแล้วบอกเหมือนบอกใบ้หนุมานนะครับ ว่าไม่ให้หนุมานเนี่ยเดินทางไป บริเวณนี้ก็จะเจอทางเข้าไปเมืองบาดาลของมายาลาบนะครับ แล้วก็ไปเจอกับยักษ์ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางพิลากวนนะครับกำลังตักน้ำอยู่ ก็ออกอุบายกันว่าจะเข้าเมืองด้วยวิธีการแปลงเป็นใยบัวติด เส้นใยบัวนะครับ ติดสบายของนางพิลากวนเพื่อที่เข้าเมืองไปนะครับ พอไปถึงเมืองก็เจอพระรามนะครับ ก็ต่อสู้กับมายาลาบเพื่อแย่งชิงพระราม มานะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปมีรายละเอียดเข้าไปอีกก็คืออะไร เหยียบอก มายาลาบแล้วก็ขยายร่าง ไปขยี้ตะกล่องดวงใจเอ้ยไม่ใช่ผึ้งนะครับผึ้งที่เก็บดวงใจของมายาลาบไว้ แล้วก็ตัดหัวมายาลาบจนตายนี่คือเรื่องย่อๆนะครับโค้ชเล่าสรุป2 อาทิตย์เนี่ยเล่าสรุปเนี่ยไอ้1 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะสรุปให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของคุณค่านะครับ คุณค่าของเรื่องนะครับ คือคุณค่าวรรณคดีวรรณคดีทุกเรื่องก็จะมีคุณค่าของมันนะครับ ไปดูกัน คุณค่าเนี่ยเราจะแบ่งหลักๆนะครับ เป็น2ด้านนะ คือด้าน วรรณศิลป์นะครับ ด้านวรรณศิลป์เนี่ยเราก็จะพูดในเรื่องของการแต่งนะครับ การแต่งแต่งดีแต่งสวยแต่งเพราะ ของกวีนะครับเขาแต่งแบบไหนนะครับ นี่คือด้านวรรณศิลป์นะความจริงนะเราเคยเรียนตั้งแต่ป.5 แหละด้านวรรณศิลป์ด้าน เนื้อหาอะไรเนี่ยนะครับนะ คุณค่าแบ่งเป็น2ด้านนะ1คือวรรณศิลป์ นะครับ พูดในเรื่องการแต่ง2คือด้านสังคมนะครับ จะพูดในเรื่องของการสะท้อนสังคมเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ย อันนี้โอเคนี่อยู่นี่ นะครับ ด้านสังคมก็จะพูดถึงเรื่องนะครับการสะท้อนสังคมที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องรามเกียรติ์ถูกไหมรามเกียรติ์นะครับเป็นวรรณกรรมที่เชิดชูนะครับกษัตริย์นะ ก็เชิดชูกษัตริย์นะชื่อบอกอยู่ว่า รามเกียรติ์คือเกียรติของพระรามนะคือความยิ่งใหญ่ของพระรามนี่คือชื่อเรื่องของเรื่องนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรื่องนี้พระรามจะชนะเสมอ เพราะเป็นรามเกียรติ์ถูกไหมชื่อบอกอยู่แล้วว่าใครเป็นพระเอกนะครับ เขาก็เปรียบกันว่าเหมือนเขียนพระรามเนี่ยให้เปรียบเสมือนกษัตริย์ของในยุคนั้นนะครับในยุคต้นของรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยนะครับเปรียบพระรามเหมือนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะสำเร็จเสมออะไรประมาณนี้นะครับนะ เอามาดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์กันก่อนนะครับ บอกแล้วว่าคุณค่าด้านวรรณศิลป์ดูที่การแต่งนะการแต่งเขาใช้ลักษณะคำประพันธ์คือใช้กลอนบทละครนะครับคือมีการใช้คำว่าเมื่อนั้นบัดนั้นหรือมาจะกล่าวบทไปนะครับขึ้นต้นบทกลอนนะครับเช่นผมยกมาตัวอย่างมา3บท ก็มี3คำที่เคยได้ยินกันมานะครับคือเมื่อนั้น อันเนี้ยเมื่อนั้นเนี่ยเห็นไหมนะ บัดนั้นนะครับ มาจะกล่าวบทไป นะครับ มาจะกล่าวบทไปเนี่ยใช้ในการดำเนินเรื่องนะครับส่วนบัดนั้นเนี่ยใช้กับตัวละครหลักเมื่อนั้นใช้กับตัวละครไม่ใช่เมื่อนั้นใช้กับตัวละครหลักนะครับบัดนั้นใช้กับตัวละครรองแต่ถ้าในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเขาใช้กันปนมั่วไปหมดเลยครับทั้งเมื่อนั้นบัดนั้นเนี่ยใช้สลับกันมั่วไปหมดเลยนะครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ อันเนี้ยวายุบุตรนี่ก็คือ หนุมานนะครับนะนี่เป็นอีกหนึ่งความเก่งของการแต่งเรื่องรามเกียรติ์นะครับคือ การใช้การ เรียกชื่อตัวละครเนี่ยมันจะมีความหลากหลายเขาเรียกว่าการหลากคำนะครับคือผู้แต่งเนี่ยสามารถใช้คำได้หลากหลายในการแต่งเพื่ออะไรล่ะเพื่อไม่ให้ผู้แต่งเนี่ยเบื่อในการเห็นชื่อเดิมซ้ำๆนะครับนะเห็นหนุมานก็หนุมานหนุมานหนุมานซ้ำๆเปลี่ยนชื่อไปนะครับคือ แต่ว่าจะเป็นอันรู้กันว่าเป็นหนุมานวายุบุตรนี่ก็แปลว่าลูกแห่งลมนะบุตรแปลว่าลูกนะลมวายุแปลว่าลมนะครับหรือลูกพระพายก็จะรู้ทันทีว่าเป็นหนุมานนะครับนี่เขาเรียกว่าหลากคำนะส่วน พระรามเองก็มีหลายชื่อเหมือนที่โค้ชแปลให้ฟังในเรื่องนะครับนะนี่พระนารายณ์ก็คือแปลว่าพระรามเหมือนกันเพราะพระนารายณ์คือพระรามที่ลงมาเกิดนะครับ ต่อไปคุณค่าธรรมศิลป์ดูในเรื่องการแต่งอีกมีการใช้สัมผัสสระแล้วก็สัมผัสพยัญชนะนะครับสองสัมผัสนี้มันตามชื่อเลยนะครับการใช้สัมผัสสระคือ การใช้สระที่คล้ายๆกันหรือสระที่เสียงเหมือนกันเนี่ยเอามาอยู่ติดๆกันนะครับ ที่โค้ชมองที่สถานการณ์อันนี้เจอแล้ว นะครับ สระคือ สระ เสียงใกล้กัน ติดกันนะครับ เช่นผมยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่ใยไผ่เนี่ยนะครับนะ นี่คือลักษณะของสัมผัสสระนะครับคือสัมผัสคือสระคล้ายๆกันสระเดียวกันอยู่ติดกันนะครับแบบนี้นะ หรือนี่พาราเนี่ยนะครับนะพารา เนี่ยวาจาพาราเนี่ยอยู่ติดกันนี่คือการใช้สัมผัสสระนะครับคือ สระใกล้ๆกันอยู่ติดกันแต่สัมผัสพยัญชนะก็คือพยัญชนะเดียวกัน ชนะเดียวกันอยู่ติดกันนะครับ เช่นโค้ชก็ยกมานะ อันนี้นี่อันนี้ เดี๋ยวโค้ชยกมาอยู่ในหน้านี้นี่แหละ นี่ นิมิตกายกายาวานอนนะครับนี่คือเป็นการใช้สัมผัสสระแล้วก็วันสระแล้วก็ พยัญชนะ คล้องกันเลยติดกันเลยนะครับกายกับกายาเนี่ยนะคือกกติดกันนะครับ หรือ ให้ประวันครั่นครามขามฤทธิ์เห็นไหมคอกับขอเสียงใกล้กันเนี่ยก็เอามาติดกันนะครับนี่คือการเล่นพยัญชนะนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือลักษณะของการ เล่นพยัญชนะหรือสัมผัสสระเอาเดี๋ยวขีดให้ดูอีก มันจะอยู่ประมาณช่วง จะพิฆาตฟาดฟันด้วยตรีเพชรนี่เห็นไหมนะครับนะคำว่าฟาดฟันนี่เสียงฟอติดกันนะครับ ฟูมไฟนี่เห็นไหม นี่คือสัมผัสพยัญชนะนะครับส่วนสัมผัสสระมันหาง่ายอยู่แล้วนะเนี่ยไว้ใต้สัมผัสสระนะครับคือสระเดียวกันเนี่ยไว้ไม่ได้เนี่ยคือสัมผัสสระคือสัมผัส สระใกล้ๆกันจะอยู่ติดกันนะครับ เหมือนเช่นเดียวกับสัมผัสพยัญชนะนะ ต่อไปเป็นคุณค่าด้านสังคมนะครับเขาบอกกันว่าวรรณกรรมทุกเรื่องเนี่ยที่เกิดในยุคไหนเนี่ยมันก็จะสะท้อนภาพของยุคนั้นออกมาให้เราเห็นไม่ว่าเราไปอ่านตอนไหนก็แล้วแต่ นะครับ หนึ่งคือความเชื่อเรื่องของเวทมนต์อาคมแล้วก็เทพนะครับเรื่องนี้จะชัดเจนมากเพราะมันเป็นวรรณคดีถ้าพูดในสมัยนี้คือวรรณคดีแฟนตาซีถูกไหมมีการใช้เวทมนต์มีการใช้อาคม ที่ชัดเจนที่สุดคือหนุมานเลย หนุมานเนี่ยทำได้ทั้งขยายร่าง คงกระพันแปลงร่างทำอะไรก็ได้นะครับนี่คือความเชื่อทางด้านของเวทมนต์นะรวมถึงอาคมก็แล้วแต่นะครับไล่คนเป่าให้หลับก็ทำได้นะครับนะ รวมถึงความเชื่อเรื่องของเทพนะครับนะคนสมัยก่อนเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่องของเทพกันเยอะมากอย่างหนุมานเนี่ยเขาจังหวะที่จะกลับมาสู้ ช่วยพระรามได้แล้วถูกไหมก็จะกลับมาสู้กับ ไมยราพ ก่อนที่จะมาเนี่ยด้วยความรักพระรามเนี่ยเขาก็ทำไม ฝากฝังกับเทพก่อนว่าให้ดูแลพระรามเป็นอย่างดี เทพเทพารักษ์เห็นความมุ่งมั่นของหนุมานก็มาเล่นดนตรีให้พระรามฟังนะครับแล้วก็ดูแลประคบประหงมร่างของพระรามเป็นอย่างดีนะ ต่อไปความซื่อสัตย์ของจงรักภักดีของทหารในราชวังนะครับ ในที่นี้ก็ครูก็จะยกตัวอย่างไปที่หนุมานอีกเช่นกันนะครับคือหนุมานเนี่ยขออาสาที่จะมาช่วย พระรามแต่เพียงผู้เดียวนะเพียงเพราะว่า วันที่ พระรามโดนลักพาตัวมาเนี่ย หนุมานเนี่ยเป็นคนอาสาที่จะอมพระพลานะครับหรือที่นอนนะของพระรามไว้ในปากแต่โดนมนต์สะกดให้หลับของไมยราพนะครับก็ ถูกลักพาตัวพระรามถูกลักพาตัวไปด้วยความรู้สึกผิดจึงต้องมาช่วยนะครับต้องมาช่วยพระรามเพียงคนเดียวนะนี่คือความจงรักภักดีของ หนุมานนะครับที่เกิดขึ้นในเรื่อง นะ แล้วก็ ต่อไปอันนี้คือ น่าจะไม่รู้จักกันนะครับนะแต่ความจริงในเรื่องอ่ะทุกคนเห็นแล้วล่ะ มันคือตราชูนะครับนะตราชูนะ การใช้ตราชูในการชั่งน้ำหนักนะครับในเรื่องมีการชั่งน้ำหนักตอนเดียวคือตอนที่นางพิลากวน ตักน้ำถูกไหมแล้วก็จะทำการ เข้าเมืองนะยักษ์มันก็ทำการตรวจสอบโดยการให้ขึ้นตราชูยนต์นะครับในเรื่องจะเขียนว่าตราชูยนต์ แต่ความจริงเนี่ยมันเรียกว่าตราชูไอ้แบบเนี้ยนะ ไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตราชูนะครับ ไม่ใช่ตาชั่งนะ มันคือตาชั่งชนิดหนึ่งนะครับแต่มันคือตราชู เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเอาก้อนเหล็กเนี่ยสมมติเราเอาเหล็ก1กิโลมาวาง ด้านนี้นะ เปลี่ยนสี สมมติคุณเอาเหล็ก1กิโลมาวางด้านนี้1กิโลกรัมมาวางด้านนี้ปุ๊บด้านนี้ก็จะหนัก1กิโลมันก็เทมาฝั่งนี้ถูกไหมถ้าโค้ชจะทำให้มันเท่ากันโค้ชต้องหาของ1กิโลมาวางข้างนี้ กะคานมันก็จะเท่ากันนะครับก็จะรู้ได้ทันทีว่าของที่โค้ชมาวางเนี่ยมันเท่ากัน1กิโลนะครับนี่คือตราชูนะ นี่คือยุคนั้นเนี่ยไม่ได้มีใช้ตาชั่งนะครับแต่ว่าใช้ตราชูแบบนี้นะ ต่อไปข้อคิดที่พบในเรื่องนะครับหนึ่งคือความกตัญญูที่มีต่อผู้มีพระคุณนะรอบนี้ไม่ยกตัวอย่างหนุมานแล้วแต่ยกตัวอย่างที่มัจฉานุ มัจฉานุเนี่ยเป็นคนที่มีความกตัญญูมากนะครับดูจากตอนที่หนุมานเนี่ยรู้แล้วว่าหนุมานเป็นพ่อนะครับนะแต่ว่าไม่ได้ยืนยันที่จะบอกทาง ไปหามายาลาบ นะ แต่ใช้การใบ้นะเหตุผลที่ไม่อยากบอกหนุมานเนี่ยไม่ใช่ไม่รักหนุมานนะรักนะหนุมานเป็นพ่อมัจฉานุก็รักแต่เพียงแต่ว่ามายาลาบก็เลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะครับนะเพราะว่าไอ้หนุมานเนี่ยพูดตรงๆก็คือ ไข่ทิ้งอะนะพูดออก มีอะไรกับนาง สุวรรณมัจฉาเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีลูกนะหนุมานนะแย่มากเลยนะครับแล้วก็ทิ้งลูกไปนะครับนะแล้วตัวเองก็ไปเป็นทหารพระรามถูกไหมไอ้มัจฉานุมันก็กตัญญูแหละรู้ว่าเป็นพ่อจริงแหละแต่ก็ไม่อยากจะบอกคนที่เลี้ยงมานะครับก็เลยต้องทำการ ใบ้ใช้การใบ้เอาว่าพ่อมาทางไหนก็ให้ไปทางนั้นคือลอดก้านบัวไปที่เมืองบาดาลนะครับ ต่อไปควรปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างที่หนุมานอีกเช่นเคยนะคือเขามีได้รับมอบหมายให้อารักขาพระรามก็ปฏิบัติตัวอย่างเต็มกำลังนะครับ แล้วก็ไม่ผิดสัญญานะก็คือบอกพระรามว่าจะจัดการไอ้เจ้ามายาลาภให้ได้ก็สามารถจัดการได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะครับศึกสายเลือด ศึกไมยราพอันนี้นะครับนะคุณค่าข้อคิด วันนี้ก็มีหนึ่งงานสุดท้ายนะครับของเรื่องนี้นะครับเป็นแผนผังความคิดนะครับเรื่องรามเกียรติ์พร้อมตกแต่งด้วยนะตกแต่งให้สวยงามนะครับวาดรูป หนุมานเนี่ยรูปเยอะไปหมดเลยโค้ช ย้อนคิดไปดูเนี่ยวาดรูปหนุมานตรงนี้ก็ได้สักตัวสองตัวนะครับอาจจะไม่ต้องเขียนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบโค้ชก็ได้เป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่เราออกแบบได้เลยแต่ต้องมีหัวข้อตามนี้นะครับ เหตุการณ์ที่ชอบนะครับบอกเลยนะว่าเป็นว่าชอบไหนฉากในเรื่องมีที่ไหนบ้างมีฉากน้ำเมืองบาดาลมีดงตาลอะไรก็ว่าไป กงพระรามอะไรเขียนไปนะครับนะ ใครข้อมูลครบถ้วนนะครับก็จะได้คะแนนเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับใคร ข้อมูลน้อยก็ตามนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็จบแล้วด้วยนะครับรามเกียรติ์ศึกไมยราพนะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ